ยจ้ะ บ่เคยเรียน
อืม
บ่เคยเรียนจ้ะเรียนรู้เอาเอง
อืม
จะเคยร้องอยู่ ปลวกแดง เป็นอาชีพร้องเพลงมาตลอด
อืม
แต่ก็ไปเรื่อยๆตามผับตามหยังซี้ล่ะตามงาน <laughs>
เออ เออเป็นหยัง สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ได้นอนเต็มอิ่มแล้วอาบน้ำอาบท่าเดี๋ยวพา ลูกพาเมียพาคู่หมอนอิงครับ ไปงานอยู่โคกโพชัยครับมื้อนี้ บอสโจ อุงโจอุงอิง อุงแหลมไปเผาพ่อหลอดครับพ่อหลอดเสียงอีสานครับอุงนนท์ก็กำลังอีไปงาน ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆพี่น้อง ไปเลยครับ
ไอเดียค่ะ
บรรยากาศรอบๆโดมครับ นี่ก็ห้องพัก ศิลปินครับสองชั้นครับ จำได้แต่ห้องพ่อแหลมนี่แหละครับห้องแรก มีห้องน้ำสะดวกสบายครับ ตู้ซักผ้าหยอดเหรียญครับ ทั้งพี่ก็จะเป็น ห้องพักนักดนตรีครับ ห้องพักนักดนตรี อันนี้ก็เป็นโรงครัวครับ ว่าโจเราเฮ็ดไว้เป็นกิจจาลักษณะที่ดี ครับ ทั้งคุณก็เป็น ห้องพักนักดนตรีครับ อีกชุดหนึ่งครับ ฝั่งคุณ เวลา ปิดฤดูกาลครับ ว่าโจอีพาไล่สดไล่หยังเฮ็ดกุ้มปิดอยู่ในโดมนี่แหละครับ ก็มีที่พักที่หยัง ให้สมาชิกสาวน้อยครับ ได้อยู่แบบสะดวกสบาย ปกตินี่ เพิ่นก็เฮ็ดพอไปได้ปานนึงก็อยู่ได้ครับ แต่อันนี้เราเฮ็ดแบบดีเลยอะแบบคือจังโรงงานนี่ไหมพี่น้อง ครับ ห้องน้ำห้องท่าสะดวกสะดอน เราได้เงินมาแล้วก็มาพัฒนาองค์กรแล้วนี่แหละครับ ให้มั่นคงและแข็งแรง มีผู้นำที่ดี มีผู้ตามที่ดีครับ องค์กรกับพัฒนา มันมีแต่อีดีขึ้นไปเรื่อยพี่น้องครับ ความคิดเราบ่หยุดนิ่งอยู่กับที่ครับ เรามีที่พัฒนาพาลูกทีม สร้างงานสร้างเงินสร้างรายได้ เจองานที่ดีกอดงานไว้ให้แน่นอย่างเราเคยว่านะครับ คบ ครูดีให้เรียน พบเพื่อนดีให้คบ เจอครูดีให้เรียนเจอเพื่อนดีให้คบครับอย่างเราว่า อ้าวอาจารย์โอสวัสดีคร
สวัสดีคัรับเสี่ยนนท์หัวตะมาตะงานครับ
บ ครับ อันนี้นักร้องใหม่เขาปะเนี่ย
ครับน้องหมวยครับฝากเนื้อฝากตัวกับเสี่ยนนท์หน่อย
ปา ด
สวัสดีค่ะ
ครับน้องหมวย
จ้า
มาอยู่รถแห่ลำเพิ่น
แม่ครับ
เต้ยเสด็จหน่วยหนึ่ง
แม่ครับเสด็จก็เศร้าอีก
อันนั้น
ปา
จะได้
ด
ฮ้อนแห้งจ้า
ย่องเอาดอก น้องจะฟ้องย่องเอา
อยู่ใส่เลยอีหล่ะอยู่ไส
จ้า
บ้านอยู่ใส่
บ้านอยู่อุบลครับ
จ้า
อยู่อุบล
สาวริน วันนี้ต้องกินน้ำตา
วดินแต่ว่าหนูบ่เว้าวดินเด้ เว้าธรรมดา
โอ้ธรรมดา บ้านอยู่อุบลอยากไปอยู่ชัยภูมิบ่
นะ เดี๋ยวโดนโอ้ยขนมโคก
ขนมครกตัว
เดี๋ยว
มีหยอดด้วย
ในบ้านมาไปละ
อุ้ยที่ไหนล่ะ
อันนี้ ใช่คลิปบ่
เมียนครับถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ยูทูบเบอร์อันดับหนึ่ง
ฝากเนื้อฝากตัวนำเด้อ
เริ่มงานแล้ว
สาวน้อย
ตอนนี้
เริ่มหมู่บ้านจากขับรถมากับถึงงานเลย
มันเป็นงานเดียวงานมองเดียวไหมเจ้าภาพเดียวจ้างสองมือ ครับ
ครับ
เรียบร้อยแล้วได้รู้ซึ้งแล้ว
เป็นยังไง
ว่า ฮ้อนแห้ง
ร้อน
สุดยอดเลย
สู้ไม่สู้
สู้
ครับ
สู้จ้ะ
อยู่ยาว
อยู่
ก่อนที่จะอยู่ยาว
ครับ
อยู่ยาวตอนแรกว่าสิมาซื่อๆคร้านขับรถกลับแล้ว
ต้องอยู่
อ๋อ
กันได้อยู่เด้
ส่วนใหญ่จะถามว่าอยู่ยาวไหม
ครับ
อยู่ยาวแต่ก่อนที่จะอยู่ยาวต้องอยู่ให้ได้ก่อน
ครับ อยู่ให้ได้ก่อน
อยู่ได้ก่อนนะ
ครับ อุ้ยเมียมานั่งฟังพี่ดอกโอ้ยโอ้จานโอเป็นยังไงอยู่ดีมีแฮงเนาะเจ้าเนาะโอ้ยบ่ได้พ้อกันโดนเนาะ
อยู่ดีครับมวนดี โอ้
โอ้ย
คือเก่าครับคือเก่ามวนคือเก่าลำเพื่อนเตะเสด็จ
เนาะ
ครับแต่ว่าเมื่อวานกับมีสะดุดแน่นิดหน่อยเสียงแหลมหลังขาด
อ๋อครับ
ครับ
ก็ธรรมดาออกงานทุกมื้อเนาะ
อาชาติครับแม่นมันก็คือว่าละเสาเลี้ยงเสาเลี้ยงเนาะ
ครับ
เศร้าสอง
แต่อาชาติก็ซ่อมแล้วล่ะ
ครับ
ซ่อมเนี่ยเพื่อให้ประคองใจได้กัน
มันบ่มีดอกของที่ว่าเสียบ่เป็นนั่น
แม่นครับถูกต้อง
จังอาจารย์สร้างแล้วว่าไว้ดอกในโลกนี่บ่มีดอกของบ่ห่าง
ครับผม
นั่งเว้าแว่ๆอยู่นี่ก็จักอีห่างมื้อใดแม่นบ่
ครับ
ทุกอย่าง หลานครับหลานหลานด้วย ไอคิว
นี่ว่า
สวัสดีครับลูก
คือกันเนี่ย
อันนี้หลานอันนี้น้องสาว
โอ้น้องสาวกับหลาน
อืม อืม
หนาคือ
เลข11เนาะ
เออ
หนาคือบ่ลุงเนาะสนะ
นะคือพอรู้แล้ว เอ้ยแก้วแก้วคืออยู่บัดนี้
คือว่า
เออใส่ได้ไปด้านหน้าไปที่หน้ารถแห่ไปแต่มวนเด้อ
นี่ว่าต้อง
ม่วนอยู่จากคันบ่ฮ้อน
เนาะ บีไปงานได้ไปรถแห่
ไปโลด
ไปรถ
โอ้ยเนียนมาละ
<laughs> ฝากครับฝากพี่น้องเบิ้งแยงครับ
ครับ
หาพี่น้องเบิ้งแล้วก็เข้าไปติดตาม
ฝากเนื้อฝากตัวแน่เด้อ
ครับ
ทั้งรถแห่สาวน้อยเพลินเพียงหน่วยหนึ่ง
ครับผม
ครับหามีมาไล่น้ำใจจังใดก็ไปเบิ้งการทำงานของน้อง
ครับ
ชื่อน้องไอ้ยังก็
ชื่อหมวยค่ะ
ชื่อน้องหมวยเนาะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
ยังบ่ทันได้มี
ฉายาเดี๋ยวบอสโจแล้วตั้งให้
ยังบ่ทันได้มีเพจบ่ทันได้มีเฟซบ่ทันได้คือบ่เล่นโซเชียล มีแต่ LINE
อ๋อ
เริ่มต้นไหมมาเริ่มต้นไหม
มาเริ่มต้นใหม่ค่ะแม่นก็ยังคือชื่อเฟซบ่ออก
อ่า เดี๋ยวบอสโจแล้วตั้ง
ก็คือ
เดี๋ยวให้ตั้งให้แหน่
ให้ดอก
ก็คือ ก็นั้นนี่กันร่วมงานกันครับผมมา
ครับ
แล้วก็ จากกันมา2 ปีแล้วก็บ่ได้ร้องเพลงเลยเพิ่งมาเริ่มใหม่เนี่ย
ครับ
ครับเริ่มใหม่ซับเริ่มต้นใหม่แหละ ก็ถือว่าผิดถูกกะ เบิ่งกันไปนะ
ครับ
ค่อยๆเบิ่งค่อยแย่งไป
ครับ เอา
อยู่ในเมืองวารินได้บ่นาง
บ่ได้อยู่ในเมืองแต่แม่อยู่ชนบท อยู่ทางมาทางศรีสะเกษแม่นบ่กันทรลักษ์ทางห้วยขะยุงกันทรลักษ์
ย้อน
บ้านในบ้าน
บ้านแม่นได้กินไฟหนู โอ้ย
<laughs> บ่ได้รับว่าบ้านอยู่ไสแม่ก็อยู่ทางนั้นคือกัน
ว่าบ้านใดบ้านใดแม่เราอยู่ศรีเกษ
บ้านทอน ทางห้วยขะยุงทลาดอะ
โอ้อยู่บ้านฉลาดไอ้ดาวใจน่ะ
จ้ะ
ดาวใจเพชรเกียรติผล
คนพื้นที่ได้คนพื้นที่ได้
รู้จักนำเลาอยู่
อยู่ใกล้กันเนาะศรีเกษอุบล
แม่น
เออที่เกตอุบลอยู่ทางนั้นมันอยู่ไกลกัน
คนบ้านเดียวกันตัวนี้
ครับ
แต่หนูบ่ได้เข้าในเมืองจักเทื่อ อันถ้าสิเข้าในเมืองต้องนั่งรถแม่ค่ะ
อืม
แม่น
ไก่แห้งเลย
บ้านเพิ่นอยู่บ้านทอนว่าติ
มันไกลแล้วเราเด็กบ้านนอกอะ
บ้านทอน
แย่งแต่งัวแต่ควาย
ครับ
เขาไปในอันเพราะว่าบ้านทลาดมันอยู่ติดทางก็จะไปทางในบ้านทอนนี่
บ้านทอน จ้า ทอนสิอยู่ทางพี่ทลาดสิอยู่ทางพี่คือมันเป็นถนนใหญ่
คนละฟัง
ข้ามกันแม่น
ถนนใหญ่คนละฝั่งทางบ่
ตรงข้ามกันใช่
ให้คิวให้คิว
ปกติเนี่ยเคยร้องเคยล้ำเคยเรียนเคยอันไหนอยู่สิ
บ่เคยจ้ะ บ่เคยเรียน
อืม
บ่เคยเรียนก็เรียนรู้เอาเองจะเคยร้องอยู่
อืม
ปลวกแดง เป็นอาชีพร้องเพลงมาตลอด
อืม
แล้วก็ไปเรื่อยๆตามผับตามบาร์ตามงาน
เออ เออเป็นอย่างสอดเฮ็ดคอนเทนต์โอ้ย โอ้ยไปนั่งสวกใกล้ซิก็บ่ได้เนาะตาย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 
หลานมานำ
<laughs> ถึงมากอกแล้วค่อยเอาคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องซ้ำนี่เราบ่เฮ็ดคลิปอีกแล้วโอ้ย เมียมันได้ใส่เอก โอ้ยเนาะ เอาฝากพี่น้องครับเข้าไป ให้กำลังใจน้องหมวยเนาะเดี๋ยวจังนั้นก็อีมีช่องทางโซเชียล
จ้า
ครับ
รอติดตาม
หรือว่ายี่ให้มาไล่น้ำใจจังใดก็ทักหาอาจารย์โอก็ได้หรือยังก็ได้ครับ
ได้ครับได้ผ่านผมก็ได้
ครับเอาฝากพี่ฝากน้องเบิ้งแย้งบุคลากรสาวน้อยครับมาช่วยเสริมทัพครับขอบคุณน้องหมวยคร
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ับ